ก็น้ำท่วมทำมีเรือเนาะครับเนาะสิขี่ได้สบายเนาะครับเนาะทำมีเรือตอนนี้ก็มีอยู่เนาะครับเนาะแต่ว่า บ่กล้าบ่กล้าใช้เนาะครับเนาะก็ มันทีมันก็หน่อยเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมผมบาฟิลแล้วก็บาฟ้อครับ
ครับขอมาพบกับผมตามเคยเนาะครับเนาะก็มาอยู่กันในช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นะครับเนาะก็สวัสดี อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดติดตามนะครับเนาะก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง
พุทธเกษตรหอมเด่นก็เลย
ก็ไปครับติดตามชมนะครับเนาะก็วันนี้ผมไม่มีหยังนะครับเนาะก็ผมจะพามาเบิ่งน้ำขึ้นเนาะครับเนาะที่ห้วย ของเฮาเองนะครับเนาะนี่ครับน้ำมันก็เต็มนี่ซุปปี้แล้วครับเนาะซุปปี้เต็มนี่เลยนะครับเนาะซุปปี้นี่ครับ เต็มเนาะครับเนาะนี่คือหวยเนาะครับเนาะ นี่ครับเต็มไปหมดตัวนี้ก็ขอหมูหนูเนาะครับเนาะสีขึ้นมาเนาะครับเนาะ นี่ก็น้ำมันก็ยังบ่สูงแห้งนะครับเนาะ ถ้าสูงแห้งมันจะบ่เห็นตัวนี้เลยครับนี่บ่เห็นพื้นที่แถวนี้เนาะครับเนาะ บ่เห็นพื้นที่แถวนี้เนาะครับเนาะถ้ามันสูงแห้งนะครับเนาะ ก็ทั้งหมดเลยนะครับเนาะที่ ก็เป็นทางขึ้นไปเนาะครับเนาะตอนนี้ผมมาอยู่ทางหลังห้วย ก็ รถมันก็ไปได้อยู่ครับแต่ว่ามันไปได้จะไปบ่ได้หรอกทางยางครับแต่ว่าผมมาอีกทางหนึ่งเนาะครับแต่ผมออกออกออกมาอยู่ผีเลยเนาะครับเนาะออกมาอยู่ผีเลย ครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้น้ำก็ใสๆเนาะครับเนาะ
เจ็ดสองพักเด้อ
ข้างๆจะเป็นมองเอาที่หัวเราเนี่ย เปิดเบิ้งหัวเบิ้ง
เปียกเปียก
นะครับข้างๆก็จะเป็นมองนะครับชาวบ้านเขาใช้มองเลยดักปลาไปเนาะครับเนาะข้างๆที่ผม เดินนะครับเนาะเป็นมองนะครับเนาะ
นี่ตัว
น้ำมันก็ท่วม ไม่ค่อยสูงหรอกนะครับเนาะ นี่ก็บักหอยเต็มเลยนะครับเนาะนี่ บักหอย นะครับหอยเชอรี่ ครับนี่นี่ครับ นี่คือหอยเชอรี่เนาะครับเนาะ นี่ก็มองชาวบ้านเขาใส่ นี่ข้าง ย่างง่าย มาปวด ย่างยากปวดครับ นะครับก็ไม่ใช่ยากยากไงเนาะครับเนาะ พามาเบิ่ง นี่น้ำมันท่วม ท่วมจาก นะครับจากข้างเทิงเนาะครับเนาะก็อยู่ที่ระหว่าง อยู่ที่ระหว่างอะไรเนาะครับเนาะ
อืม
ครับปลาติดมองนะครับเนาะ ครับผมมีปลาครับส่วนติดมองนะครับ ปลากินหลายอยู่ครับ
อะไร ทำไมที่ยาวแท้
นี่ครับก็ แนมไปผมยังเห็นดินโผล่อยู่ครับเนาะ ถ้าน้ำท่วมแห้งกว่านี้มันจะเห็นดินโผล่ครับเนาะ
ถ้ามัน
ท่วมแถวนี้ครับท่วมสูงสุดก็คือหัวเข่านะครับเนาะ สูงสูงสุดกับหัวเข่าของผมนะครับเนาะ หัวเข่านะครับประมาณ ครึ่งเมตรนะครับเนาะ ท่วมท่วมแถวนี้นะครับครึ่งเมตรนะครับเนาะ เพราะว่าผมเคยเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้น้ำยังมาบ่สุดนะครับเนาะ ยังมาบ่สุดพอถ้ารอเบิ่งครับน้ำมาสุดนะครับจะเป็นไหนก็บรรยากาศตอนนี้ ฝนก็จะตกนะครับเนาะไม่นอนน้องฟิวผมครับ
เงินครับ
แนมไปเนาะครับเนาะฝุ่นฝุ่นครับ นี่ครับแนมไป ก็ฝนเหมือนจะตกนะครับเนาะ นี่ครับท่วม ท่วมหมด ท่วมเลยเนาะครับเนาะฝุ่นครับท่วมฟิว จับมือ
ยังมันตายเนาะ โอ้
ยัง นี่ครับบอกครับ หน้าเขาเบิ่งครับหน้าเขา ท่วมเบิดเนาะครับเนาะบ่เหลือ ครับถ้าเบิ่งมันสิท่วมสูงบ่ครับ นี่ครับนี่บ่ท่วม เวลาจะท่วมเนาะเนาะ
จะมีน้ำ
นี่รถนะ
บ้ามันต้องไป
ไอ้ลองลองลองไปวัดว่าลึกเท่าไหร่ลองลองดูดู ยังได้กระดองเปียกครับ ครับท่วม ท่วมหน้านี่เดี๋ยวเบิ่งความลึกเนาะครับเนาะตอนนี้ นี่ลองลงไปที่ ผมก็จะลองลงไปเบิ่งมันสูงนะครับเนาะว่าลึกเท่าไหร่นะครับเนาะ นี่ครับแค่นี้นะครับเนาะ ที่ผมเหยียบอยู่ก็มีแต่บักหอยเนาะครับเนาะ นี่ครับผมเหยียบอยู่มีแต่บักหอยเลย ครับเดี๋ยวบาดตีนนะครับเนาะ ครับ อ่ะอึบ อึบ ซอยแน่ที่หรอ ครับผมนะครับมองเห็นที่ขาวๆครับบางนั้นก็จะเป็นบ่อง รุดนะครับเนาะ ครับ รุดข้างนะครับเนาะน้ำมันก็ท่วมแค่นี้ แต่ว่าปีนี้ความบ่สูงนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเบิ่งหลังๆนะครับเนาะเห็นมาสุดก่อนนะครับเนาะถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าจะท่วมสูงเท่าไหร่นะครับเนาะพอตอนนี้ก็ยังเห็นดินโผล่อยู่คือเรียนเนี่ยมาเห็นยังเลยนะครับแบบท่วมบึ๊บ หายมิดเลยนะครับเนาะท่วมแล้วครับเนาะ โอ้ครับคนก็จะมาคือกันนะครับลองหยุดท้ายนะครับเนาะ ไอ้ฟิวไปใส่ ก็เลย ครับเนาะ เอาตัวนี้ก็สูงเนาะเนาะคือว่าหลอดน้ำไปถ้าไปเบิ้งเนาะครับเนาะทางติดไต่พูนครับ ทางเทิงพูนครับที่น้ำมันไหลไปก่อนถ้าไปเบิ้งเนาะครับนี่ครับ นี่ครับก็นี่ยังมีมีป้าโดดเนาะครับเนาะ ไปเบิ้งทางติดไต่ก็ว่าจะ น้ำจะท่วมเขาแบบไหนเนาะครับเนาะก็จะไปเบิ้งเนาะครับเนาะ
ป้าเดินป้าเดิน
ก็ นี่ครับบอกว่าเบิ้งแท่งคอนะครับมาเบิ้งเล็กๆน้อยๆงานที่นี่ ก็ที่ ก็ที่จริงนะครับเนาะถ้าขี่รถมาต้องจอดนี่แล้วย่างลงไปได้เลยนะครับเนาะผมย่างจาก จากล่างขึ้นมาเทิงนะครับเนาะนี่ครับ ก็นี่ครับจอดพอ เดี๋ยวเบิ้งคลองของเขานะครับเนาะ ย่างมาหอดแล้วก็ คลองเนี่ยเนาะเราแบกคลองเนี่ยเนาะเนาะ
โดดบังโดดบังมันลึกว่ะ
คลองกระน้ำไหลอยู่นะครับเนาะ
โดดบัง
เอาลองโดดเบิ่งเดี๋ยวโอ้ปลาเสือโทงใหญ่ ครับปลาเสือโทงตัวใหญ่นะครับ
ดีว่ะ
ครับเนาะก็ตรงนี้นะครับเนาะ
ไห้ ไห้ว่ะ
พูดไปแล้วนี่นี่คลองน้ำก็ไหลอยู่นะครับเนาะตามคลองมาอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ ยังไงบ่เล่นน้ำบ่มื้อนี้
ลงเบิ่งก่อนว่ามันลึกบ่สิลงตา
เอาบ่เอาครับผมก็จะลอง ตามมานี่
ลองเบิ่ง วู้ไปสิกาเล่นเว้ย
<laughs> เอาคืนคืนเอาคืน
ไปสิกาเล่นเว้ย
ฮะ
ไปสิกา
บ่ลึกอย่างนี้เอง นะครับมูทอแต่ว่าถ้ายางลงไปอีกครับจมเลยเนาะครับเนาะ โอ้บ่คืน นัก บ่คืน ตากล่องตากล่องกับไทยที่พูดตากล่อง
สวยนี่ก็
เอาขึ้นไปนี้เอาขึ้นด้วยเนี่ยนี่ ตากล้องไทยที่พูด หามองคืนก่อนเอาเนี่ย ขึ้นมึงนี้ละ ว้า ขึ้นยากเนาะครับเนาะลงง่ายขึ้นยาก เอาเนาะไป ไปครับ ไปครับไป มาฟิวนี่ครับ โอ้โหเบิ้งครับถ้าบุญ เนี่ยไปพอเห็นเขาเลยครับ คุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวยางพายางไปจังหน่อยเนาะครับเนาะมามาเอาพี่มาพี่ มาเบิ้งครับโอ้เปียกหมด มาพี่ยางมายางมา โอ้ครับนี่ครับต้องมีเรือเลยนะครับเนาะนี่ครับ เขาต้องเอาเรือมาไว้เลยนะครับเนาะนี่ นี่ครับเรือ นะครับเนาะ พูนครับเนี่ยไป ก็ถ้าฟังคุณก็เนี่ยไปผมจะเห็นหวยนะครับเนาะ คนครับมันจะมีทางหวยอยู่ ก็น้ำน้ำท่วมเนาะครับเนาะ น้ำท่วมเข้ามาเนาะถ้าใครปลูกถ้าใครปลูกเขาเนาะครับเนาะหรือว่ามีหน้าไก่หวยก็ต้องระวังครับจังสีเนาะครับนั่นนี่ จะท่วมแบบนี้เลยเนาะครับเนาะนี่ครับ เนี่ยไปมาเห็นก้อเขาเลยเนาะครับเนาะผมครับเนี่ยไป ก็ตอนนี้มีเรือนะครับเนาะเรือลำหนึ่งนะครับเนาะ ครับ เรือก็เอาไว้ใส่หม้องเนาะครับเนาะ เรือตัวนี้ก็เอาไว้ใส่หม้องเนาะครับเนาะ ครับ ก็ ครับเรือ เรือเขาก็ไว้ใส่หมองกันเนาะครับเนาะ ได้ว่าล่ะฟิว ไอ้เขามีคนใส่หมองบอกมีคนใส่หมองมาเถอะ เอาครับก็ เบิ้ง ผมพาให้เบิ้งแล้วคุณครับ ความ บ่เหลือเลยเนาะครับเนาะ ครับน้องฟิวคาดได้เรื่อยๆอยู่นะครับเนาะ ครับ ก็เป็นหน้าเขานะครับนี่นี่หน้าเขานะครับเนาะบ่แม่นสระบ่แม่นหยังนะครับนี่คือหน้าเขา ที่คือเขาท่วมเนาะครับเนาะ ครับน้องฟิวไปบ่ได้แล้วครับเนาะก็เรือเขาจอดไว้อยู่เนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เรือใส่ใดนะครับเนาะ เรือใส่ใดครับแต่ว่าเขาบอกว่ากุญแจล็อกนะครับเนาะเขาใส่ใดนะครับเนาะ ครับแต่ว่าเอาเอาออกไปเอาเรือหนีออกไปกะบ่ได้คือเก่านะครับเนาะเอาออกไปก็ มีแต่เขานะครับลองไปครับ ก่อเรือที่เขาเอาไว้จะขี่ไปหุ่นครับสวน ของเขาเองนะครับนั่นนะครับสวน นะครับ เป็นเกาะอยู่กลางน้ำเลยนะครับเนาะ นะครับน้องฟิวอยากไปนะครับเนาะ <laughs> ไปขึ้นมาเร็วไป ครับ นะครับนี่เอาได้กันไหนก็ นะครับพามาเบิ่งแค่นี้เนาะครับเนาะนี่น้ำคลองน้ำคลองตัวนี้ก็เชื่อมมาแต่ห้วยเนาะครับเนาะห้วยก็คือฝายหัวจักฝายบ่ครับที่ผมเคยพาไปฝายบันแดงเนาะครับเนาะ ฝายตัวนี้เสื่อมเนาะครับเนาะ
รู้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 
ก็จะมี ฟ้าหลุดออกมาหลายเนาะครับเนาะ ไอ้หนู
เรียกกันตัวดำๆ
นะครับ
เดี๋ยวเบิ่งน่ะๆไปละ
ดูแล นะครับ ก็ ครับพามาเบิ้ง แค่นี้นะครับเนาะฝนก่อนจะตกแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับ แล้วก็หากองมาพี่ พูดครับก็ ก็น้ำท่วมถ้ามีเรือเนาะครับเนาะจะขี่ได้สบายเนาะครับเนาะจะมีเรือตอนนี้ก็มีอยู่นะครับเนาะแต่ว่า บ่ใส่บ่กล้าใส่เนาะครับเนาะก็ มันพื้นที่มันก็หน่อยนะครับเนาะพื้นที่มันแคบนะครับเนาะ ก็ผมขี่เรือเป็นอยู่เนาะครับเนาะมาครับน้องฟิว ก็มาลาคลิปนี้เนาะครับเนาะคลิปนี้เนาะครับเนาะ ก็คลิปนี้ครับมวนบ่มื้อนี้บ่มวนดอกเนาะบ่ได้เล่นน้ำแม่นบ่เบิ่งให้เล่นอยู่คนเดียวนะครับเนาะก็น้ำท่วมก็ฝนก็จะมา
มวนครับ
ครับ ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์
กดแชร์กดติดตามไอ้กับ
ครับ ช่องพุทธ
ช่องพุทธเกษตรหอมเด่น Channel
ครับนี่จะบอกกับกล้องหันหน้าหากล้องไว้บ่เอาครับ ก็ มีหยังจะฝากบ่ครับมื้อนี้
เอฟ ซี ผมก็กดตามกดตามที่ผมบอกด้วย
กดตามที่ผมบอกเอา เอฟ ซี มีจะคนอย่างนี้ เอฟ ซี
บ่
บ่หูนะครับเนาะจำบ่ได้เนาะครับเนาะก็ไปเบิ่งติดตามเบิ่งในคลิปหน้าเนาะผมมาบอกกับกล่องก่อนอย่าพึ่ง
จำบ่ได้
นี่ครับติดตามช่องคลิปหน้าเนาะ
ครับ
ครับก็ไปครับลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับ
ครับ
บาย